ไทยแล้วเนี่ย
ก็ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะ ยังมีสิ่งที่รอน้องน้ำเหนืออยู่ทั้งเรื่องปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เศรษฐกิจและสังคมนะคะ ตอนนี้เราเป็นนางงามผู้ ประสบความสำเร็จเนาะต้องถือว่าใน แปดสิบ กว่าประเทศทั่วโลก เราเป็นหนึ่งในสี่ถ้าจะปีเว้นปีถือว่าเก่งมากน้องน้ำเหนือทั้งเก่งทั้งสวย แล้วก็อายุก็น้อยด้วยนะคะ ก็ยังมาถึงมาตุภูมิของประเทศไทยแล้ว ก็ขอยินดีต้อนรับลูกส้มตำรออยู่นะคะ หมูกระทะรออยู่นะคะ ก็ขออวยชัยให้พรให้นับจากนี้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งไปเป็นที่รักเอ็นดูรักใคร่ของผู้พบเห็นชาวไทยตลอดไปค่ะ
ใช่ วันนี้ land แล้วนะคะแม่แม่ๆก็ขอบคุณนะคะที่ support มาตลอดเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่น้องค่ะ แล้วก็ทีม Miss Earth Mister Earth ค่ะ ที่ต้อนรับได้อบอุ่นมากๆ วันนี้ก็ดีใจค่ะ Oh my god บอกเลยใครที่อยากดูนะคะ
อยู่นู่น
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสัมภาษณ์หรือว่ากิจกรรมที่on air ทางทีวีเนาะก็สามารถไปติดตามชมได้เลยทาง Miss Earth สองพันยี่สิบห้า
เออ
ตอนนั้นตำแหน่ง ตอนนั้นคือมองหาแม่
วันนั้นที่ประกาศใช่
ดีใจมากมองหาแม่
อ่า
แม่อยู่หน้าเวทีตลอดเลยก็น้ำตาซึมว่าแม่ไปอีกปีนึงนะ
อ่าไม่เป็นไรลูกก็มีความสุขเพราะว่าเราเป็นประเทศที่ร้อนแรงค่ะ
ใช่
เราอยู่เส้นศูนย์สูตรนะคะประเทศไทย
ใช่หลายคนบอกว่าก็ยังมงไฟอยู่เป็นยังไงบ้างหลายๆคนก็แบบคาดหวังกับน้ำเหนือว่าเอออย่างน้อยจับมือหรือมงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างกับแฟนๆที่ เอ่อให้การตอบรับดีมากกับการประกวดครั้งนี้ของเราครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่ทุกคนเอ็นดูหนู แล้วก็ดีใจไปกับตำแหน่งหนูเพราะว่าหนูทำเต็มที่มากๆแล้วหวังว่าทุกคนจะภูมิใจเพราะว่าหนูภูมิใจมากๆที่ได้มงกุฎในตำแหน่ง
อ่า
Miss Earth Fire สองพันยี่สิบห้าค่ะ
กับแม่น้องล่ะครับ
แม่น้องก็ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ชาวไทยนะคะทั้งประเทศก็ภูมิใจได้เห็น performance ของหนู ในวันที่รอบรองต่างๆ แล้วก็รวมทั้งวัน final ด้วย ก็สมมงกุฎนะคะ สมมงมากเลย
ครับ
แล้วก็ขอบคุณเอ่อผู้ติดตามนะคะ แฟนเพจทุกทุกๆช่องทางเลยที่สนับสนุน Miss Earth Thailand สัญญาว่าอะไรดีๆนะคะ โครงการอะไรดีๆ เราจะสนับสนุนทุกๆ โครงการเลยค่ะ ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมเราก็ไม่ย่อหย่อนค่ะ เรายินดียื่นหนังสือ เรายินดีให้ความร่วมมือ แล้วก็ดูแลทั้งภาครัฐและภาคเอกชนไปด้วยกันกับ Miss Earth Thailand แล้วก็ Miss Earth Fire สองพันยี่สิบห้า
อือฮึ ครับ
ของโลกใบนี้นะคะ แม่ก็มองว่าตอนนี้เศรษฐกิจและสังคมของเราเนาะก็มีปัญหาน้องคงต้องมาช่วยแหละ
ตอนนี้
เพราะว่าเป็นทั้งแหล่งรวมใจนะคะ แล้วเป็นทั้งสามารถที่จะพูดให้ทั้งเรื่องการประหยัดใช้วินัยทางการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของอา สิ่งแวดล้อมที่เราไม่ใช้ สิ่งที่เกินความจำเป็นนะคะ ซึ่งน้องก็ปลูกฝังมาตลอด แล้วก็ชาวโลกก็ได้เห็นแล้วค่ะ น้องก็ทำเรื่อง flood water นะคะ ก็คือทำให้เข้าใจแล้วก็
ครับ
touch ใจด้วยค่ะ ว่าน้ำท่วมก็เป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมาก น้ำแล้ง น้ำบ่าไหลหลากก็เป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็ฝากถึงชาวชาวเชียงไฮ้ของน้องน้ำเหนือด้วยนะคะมีงาน
ครับ เออ
กลับมา
เลย
วันนี้มีงานเลยแฟชั่นโชว์ค่ะ
เอามีงานเลยเหรอเอาเลิศ
ใช่
อ่าโอเค
วันนี้มาเปิดตัวกับหนังสือ
แล้วก็
How Magazine ค่ะ
อ่า
แล้วก็ไปเอ่อกับพี่พี่เนเล่ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเราด้วย
อ๋อก็คือกลับมาก็ทำงานเลยไม่ได้แบบกลับบ้านไม่ได้ไปอยากจะทานอะไรก่อนไหมหรือว่ายังไง
ก่อนอื่นก็ส้มตำค่ะอยากจบส้มตำก่อน
อ่าส้มตำเล
อ๋อขอบคุณนะคะพี่ๆที่เห็นแววหนูสนับสนุนหนูนะคะทำให้หนูประสบความสำเร็จในวันนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ๆเนี่ยหนูก็คงไม่มีแสงแล้วก็ไม่มีคนมองเห็นเยอะมากขนาดนี้ ขอขอบคุณทุกๆโพสต์ค่ะที่ตั้งใจโพสต์ขึ้นมาเพื่อเอ่อ support น้ำเหนือ แล้วก็ทำให้น้ำเหนือได้มงกุฎไฟอันนี้มา ก็ตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่าฮะ
ขอบคุณครอบครัวของน้องน้ำเหนือก่อนนะคะ ที่เลี้ยงดูน้องได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นเด็กที่มีวินัยมีความสามารถ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อทั้งตัวเองสังคมและเวทีที่ไปประกวดนะคะกลับมากแล้วก็สำหรับเพจ เพจบันเทิงต่างๆ แล้วก็ข่าวต่างๆ ที่ มุ่งเน้นหันมาใส่ใจด้านปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมคือ Miss Earth Thailand ก็สัญญาว่านะคะ แล้วก็รวมทั้งจะจับมือร่วมกับ Miss Earth ไฟที่น้องน้ำเหนือได้มงกุฎมาด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าโลกใบนี้จะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดี แล้วก็ดีตลอดไปค่ะ พวกเราสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่อย่างดีที่สุดค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แม่ๆ แล้วก็พี่ๆเพจนางงามทุกๆคนเลย อยากให้ติดตามน้องน้ำเหนือไปนานๆเพราะว่ามีปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคม เพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ธรรมชาติของประเทศไทยเราค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำเหนือมีต่อยอดเนี่ยก็อยากจะให้แม่ๆนะคะ support แล้วก็ผลักดันหนูต่อไปค่ะ เพื่อความสำเร็จของหนูอีกขั้นหนึ่งที่มีทุกคนคอย support ค่ะ
โอเคครับ